สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ 99 Night นะครับผมใน Quest Halloween Spotlight เช่นเคย ใน quest ของ map นี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำมีอยู่ 2 อย่าง ซึ่งสามารถรวมเป็นอย่างเดียวได้นะครับ มาทำยังไงมาอธิบาย quest แรกกันก่อนนะครับ เป็น quest เก็บ rune นะครับ คือเราต้องไป Trick or Treat นะครับผมที่บ้านหนึ่งหลัง Trick or Treat คือยังไง ก็คือการที่เราไปเคาะประตูนะครับ แล้วก็ขอลูกอมนะครับ เป็นประเพณีของชาวต่างชาติเขาเนาะ ซึ่งสำหรับแมปนี้นะครับ ก็ทำคล้ายๆกัน แต่ว่าเราต้องเอาเทียนไปให้บ้านแต่ละหลังก่อน ถึงเราจะสามารถเคาะประตูแล้วขอลูกอมได้นะครับ นั่นแหละครับคือ quest ของแมปนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ quest ที่2นะครับ ที่เราต้องไป Trick or Treat 5 หลังนะครับ เราสามารถทำพร้อมกันไปได้เลย หลังจากนี้ผมจะพูดเป็น quest เดียวกันเลยนะ เพราะว่ามันทำด้วยกันอยู่แล้ว มาวิธีทำเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นั้นก็คือเราต้องอัพแคมป์ไฟให้เลเวล 5 ก่อนครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 เราต้องหาเทียนนะฮะ เทียนหาจากไหน เทียนหาจากกล่องหรือหาจากพวกลัทธิก็ได้นะครับผม พวกลัทธิในดันก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากจะฟาร์มไวๆ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 ก็คือไป Trick or Treat นะครับ ก็คือเราต้องหาบ้านให้เจอก่อนนะครับในแมปเลเวล 5 ก็คือแคมป์ไฟเลเวล 5 นั่นเอง เราก็จะต้องเดินตามหาบ้านทั้งหมด 5 หลังนะครับ แล้วเราก็ต้องเอาเทียน 5 เล่มให้กับบ้าน 5 หลัง แล้วก็ไปเคาะประตูนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างคลิปให้ดูนะครับผม ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับแมป 99 Night นะครับ เจอกันในอีเวนต์หน้านะครับ ขอบคุณครับ